สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะใช้ไพ่ ไม่ใช่ใช้ไพ่สิ พูดผิดเอาใหม่ เราจะให้ไพ่สำรับนี้ท่านเล่าเรื่องราวให้ให้คุณได้รับชมรับฟังกันดีกว่ามา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาดูกันนะว่าไพ่จะเล่าเรื่องราวอะไรออกมาในคลิปนี้วันนี้บ้าง มา ขอพลังงานที่ไพ่สำรับนี้อยากสื่อสารให้คุณได้รับรู้รับชมรับฟังกันเลยค่ะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อได้ข้อคิด ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ เอ่อ รับไว้ แต่สิ่งที่รู้สึกดีต่อใจไปเท่านั้นนะคะ สิ่งใดไม่ดีไม่ต้องรับได้เลยนะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ คิดบวกนะ มา มาดูกัน อืม คิดบวกเข้าไว้ มา โอ้ โอ้โห พลังงาน เหมือนมีคนอยากมาหาคุณอะ ตอนนี้เลยนะ อยากเดินทางมาหา อยากเจอหน้า อยากเริ่มต้นใหม่ อยากเริ่มต้นอีกครั้ง อยากได้โอกาส อยากพิสูจน์ตัวเอง อยากพิสูจน์ให้คุณได้เห็นถึงความรู้สึกที่มีกับคุณ พลังงานนะคะ อืม คนคนนี้อยากสื่อสารกับคุณมากเลยนะ อาจจะมีคอนแทคกับคุณแล้วอะ หรืออาจจะเคยติดต่อแล้ว แต่ว่า คุณปฏิเสธใช่ไหม หรือว่าคุณไม่มี react กลับ แต่คนคนนี้ก็ไม่ละความพยายามนะคะ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่ โอ้โห โอ้ยคุณพระ คนคนนี้อยากเจอหน้าคุณมากๆอะ พลังงานนะ เป็นคนที่คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นคนมี power นะ มี power มีหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะทำงานประจำหรือว่าธุรกิจส่วนตัว คือดวงผู้นำอะ คงไม่ใช่บริวารแน่นอน ต่อให้ทำงานในหน่วยงานองค์กรก็มีตำแหน่ง แล้วก็ต้องเป็นคนที่มีบริวารอีกสเต็ปหนึ่ง พลังงานนะคะ อยากได้โอกาส อยากมาเจอ <coughs> อยากมาหา คือคนคนนี้ค่อนข้างคิดบวกกับคุณนะ หมายถึงว่าคิดดีนะคะ คิดในเชิงที่แบบว่า แอบคิดเข้าข้างตัวเองเหมือนกันนะ ว่า เอ๊ะ หรือคุณจะเป็นคู่หรือเปล่า เป็นคู่ที่หากันเจอแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้พูดความรู้สึกในใจออกมาให้คุณได้รับรู้ คนคนนี้แอบคิดลึกๆในมุมของตัวเองอะว่า ว่าเจอคู่อะซึ่งหมายถึงคุณอะ พลังงานนะคะ ดูแล้วเป็นพลังงานของคนที่ ก่อนหน้าที่จะเจอคุณนะ คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนมีความเป็นคนโลกส่วนตัวสูง พลังงานนะคะ ถ้า ออกจากเรื่องงานนะ คนคนนี้จะเป็นคนที่มีโลกอีกใบเลย เป็นคนที่ชอบเดินทาง เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวในประเทศต่างประเทศ การเดินทางได้หมด แล้วแต่ว่าตัวเองอยากไปที่ใด อันไหนสะดวกก็ไปได้ ทางน้ำทาง บกทางอากาศอะไรอย่างเงี้ย คือไปได้หมดพลังงานนะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่ คือ คนคนนี้รู้สึกถูกชะตากับคุณเลยนะ วับแรก แวบแรกที่เห็นหน้าคุณที่ได้รู้จักคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเห็นแบบตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นการเห็นในโลกโซเชียล อัลกอริทึมของระบบมันดึงกันมาเนี่ย รู้สึกปิ๊งเลยอะรู้สึกถูกชะตา รู้สึกคุ้นเคย รู้สึกบอกไม่ถูก รู้สึกแบบว่า มัน ลืมหน้าคุณไม่ได้ อันนี้คือความรู้สึกที่คนคนนี้มีกับคุณตอนนี้นะคะ แต่ที่มันพีคกว่านั้นก็คือว่าอยากเจอหน้าคุณมากตอนเนี้ย มากๆอะ ไพ่สิบใบ แล้วเป็นไปได้ว่า อันนี้ตีให้นะ มันเป็นได้ทั้งพลังงานคนใหม่ หมายถึงว่ารู้จักคุณฝ่ายเดียว แค่ได้เห็นหน้าคุณก็รู้สึกถูกชะตา อยากทำความคุ้นเคยอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ หรือเป็นพลังงานที่พวกคุณรู้จักกันแล้วก็ได้ แต่อาจจะรู้จักกันในอีกบริบทหนึ่ง หมายถึงว่าคุณกับคนคนนี้รู้จักกัน ในโลกของความเป็นจริง ก็แค่คนรู้จัก แต่คนคนนี้ไม่อยากเป็นแค่คนรู้จักอ่ะ คนคนนี้แอบคิดว่าเจอแล้วเจอคู่ซึ่งคือคุณ เพราะว่าคนคนนี้รู้สึกถูกชะตาคุณตั้งแต่แรกเห็น แต่คุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลย พลังงานนะคะ คุณเห็นไพ่ใบที่แปดไหม เนี่ย เหมือนอยากได้คุณเป็นคู่นะ คนคนนี้เป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะ คนโลกส่วนตัวสูงเนี่ย เอาจริงนะคะ ไม่มีคู่ก็อยู่ได้อะ แต่การที่คุณทำให้คนที่มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงคิดอยากได้คุณเป็นคู่เนี่ย ก็แสดงว่าคนคนนี้ต้องประทับใจในตัวคุณมากๆ ทั้งๆที่ยังไม่ได้รู้จักกันดีมากพอนะ แค่เห็นคุณวับแรกก็รู้สึกประทับใจ อันนี้ก็เป็นนิมิต นิมิตหมายที่ดีนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีแต่คนเข้าหา คือพูดง่ายๆอ่ะ บางครั้งคนคนนี้ไม่จำเป็นต้องไปจีบใครอ่ะ ไม่จำเป็น เพราะว่าชีวิตจริงเนี่ย ในแต่ละวันก็มีแต่คนเข้าหาอยู่แล้ว เจอคนมากหน้าหลายตา พลังงานนะคะ แล้วบวกกับจุด ที่คนคนนี้อยู่นะ ที่คนคนนี้ใช้ชีวิตมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกด้วย คนคนนี้เป็นคนรักอิสระมากนะ แต่พอเจอคุณเนี่ย ไอ้ความรู้สึกรักอิสระเนี่ย มันหายไปเลยอะ ก่อนหน้านั้นเหมือนกับว่า เอ้ย อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันแบบโลกส่วนตัวทำอะไรคนเดียวได้ ไปไหนมาไหนคนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ย นานๆก็เข้ากลุ่มเจอเพื่อนทีอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เพื่อนมีแฟนฉันก็ไม่รู้สึกนอย ไม่รู้สึกขาดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเจอคุณอะไม่เลย กลับมีความรู้สึกว่าอยากมีคู่ซะงั้น พลังงานอย่างน้อยก็เป็นนิ- นิมิตหมายที่ดีนะคะ ให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังเป็นที่หมายปองของใครคนหนึ่ง ซึ่งอยากจะพยายามที่จะเข้ามาทำความคุ้นเคยกับคุณ แต่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีการวางตัวเหมือนกันนะ คนคนนี้ไม่ใช่คนลุ่มล่าม ให้คุณสบายใจได้ เพราะว่าคนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่มันเหมือนกับว่าทำอะไรก็ต้องระวังในเรื่องของภาพลักษณ์เหมือนกัน ฉะนั้นคนคนนี้จะไม่ลุ่มล่าม เป็นไปได้ว่าเจอคุณในโซเชียล เห็น <coughs> เขาเรียกอะไรอะ เห็นคุณในโซเชียลอะแล้วประทับใจพลังงานนะคะ คนคนนี้เป็นใคร เอ่อ ไพ่ขึ้นนะ หนึ่งวันสองราศี เป็นคนวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ราศีกรกฎ วันอาทิตย์ราศีเมษ คนคนนี้สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ สามารถทำงานประจำได้ แต่ถ้าทำงานประจำก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีตำแหน่ง มีผู้ใต้บังคับบัญชาเยอะ ไม่ใช่ตำแหน่งแบบทั่วไปด้วย ตำแหน่งค่อนข้างที่จะสั่งคนอื่นได้ เพราะว่าเป็นคนที่มีแต่คนเข้าหาพลังงานนะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของชีวิตจริงที่คนคนนี้ใช้ชีวิต พลังงานนะคะ แต่คนคนนี้ปิ๊งคุณอะ อยากได้คอนแทคคุณด้วย อยากสื่อสารกับคุณด้วย ปกติเป็นคนที่ไม่ต้องพยายามเข้าหาใคร เพราะว่าดวงตัวเองอยู่เฉยๆก็มีแต่คนเข้าหา แต่คุณเนี่ยเป็นคนแรกที่ทำให้คนคนนี้อยากจะพยายามเข้าหาคุณ แต่คนคนนี้ก็ไม่ใช่คนลุ่มล่าม ฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะคะ จะไม่แบบ มาเซ้าซี้มากวนใจมาทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดแน่นอน เพราะคนคนนี้เป็นคนมีมาดมีฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะ เป็นคนมีการวางตัวที่ดีวางตัวเป็น จีบก็จีบแบบมีชั้นเชิง มีเทคนิค พลังงานนะคะ คุณทำให้คนที่ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมานานคิดอยากจะมีคู่อ่ะ แสดงว่าคุณก็ต้องมีเคมีที่มันทำให้คนคนนี้รู้สึกคลิกได้แบบว่า ไม่อยากโสดแล้วอะไรอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ ก็ยินดีด้วยมาเปิดต่อเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อืม โอ้โห เดี๋ยวนะ คุณเข้าถึงยากแน่เลย คนคนนี้เลยมีความรู้สึกกังวล เดี๋ยวนะคะ หมอการขอ รักษากฎชุมชนสักหน่อย คนคนนี้เหมือนอยากมีของฝากของติดมือมาให้คุณนะ เอาจริง แต่ก็ไม่รู้จะให้ในฐานะอะไรนะ เหมือนพยายามอยากหาวิธีเข้าหาคุณอะ แอบหลงเสน่ห์คุณนะเนี่ย พลังงาน อืม ขอดูไพ่อีกหนึ่งใบ โอ้ เดี๋ยวนะ ทำไมไพ่ใบนี้ขึ้นน่ะ ทุกคน ทำไมหมอการต้องปิด เอ่อ มันมีในเรื่องกฎชุมชนนะคะ ทุกคน เราไม่อยากจะให้มันเป็นปัญหานะ ฉะนั้นเราก็ต้องรักษากฎชุมชน พลังงาน ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะคะ กับคนที่ไม่ต้องการพลังงานคนเก่านะ เพราะว่าไพ่ใบที่สิบห้าท่านขึ้นมา หมอการก็ต้องทำหน้าที่ของนักอ่านไพ่ ก็ต้องอ่าน เป็นไปได้ว่าเป็นคนเก่าของคุณอะ หรือเป็นคนที่คุณเคยเดินจากมา หรือคนคนนี้เดินจากคุณมา พลังงานนะคะ หรือคนคนนี้เคยไปอยู่ต่างประเทศ ไปทำงานต่างประเทศไม่ได้อยู่แบบถาวรนะ แค่ไปทำงาน เหมือนไปทำงานเก็บเงินมาก้อนนึง เพื่อมาสร้างเนื้อสร้างตัวที่เมืองไทยก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นเรื่องเมื่อสิบยี่สิบปีที่แล้ว เป็นคนวันจันทร์ราศีมีนได้นะคะ วันจันทร์วันอาทิตย์ราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีเมษ คนคนนี้อยากเจอหน้าคุณอะ รู้สึกหลงไหล อยากมีของฝากมาให้คุณ แต่ก็แอบรู้สึกเครียด รู้สึกกังวล ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนเพื่อเป็นการเข้าหาคุณ พลังงานนะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่คิดเยอะเหมือนกันนะ คิดเยอะคิดมาก ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยคิดคิดเยอะล้านเปอร์เซ็นต์เลย คุณน่าจะมีกำแพงถ้าเป็นคนเก่า ต่อให้จะกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดูเป็นคนดีคนดีแค่ไหนเนี่ย แต่ด้วยความที่มันเคยมีแผล มันเคยมีปมในอดีต มันอาจจะทำให้คุณรู้สึก ว่าให้อภัยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ผิดนะ เพราะการที่คนคนนี้เครียดเนี่ย คนคนนี้แอบไปดูดวงเรื่องคุณด้วยนะ เอาจริง พลังงานนะคะ เหมือนจะไปดูดวงเรื่องคุณด้วย อาจจะดูแค่คร่าวๆอ่ะ ดูความคิด หรือไม่งั้นก็ดูใน YouTube เนี่ยแหละ ดูแบบแรนดอมทั่วๆไปอ่ะ พลังงานนะคะ ดูเพื่อให้ตัวเองมีแนวทาง มีไกด์ไลน์ หรือว่ามีเทคนิค ในการที่จะ เข้าหาคุณ พลังงานนะ ถ้าเป็นคนใหม่เลยก็มีความประหม่า อาจจะเป็นการวางตัวของคุณที่มันดูไม่คิดอะไร แต่คนคนนี้คิดไกลไง แต่คุณไม่คิดอะไรอ่ะ คุณให้แค่คนรู้จักอ่ะ คุณไม่ได้คิดเกินเลยอ่ะ ฉะนั้นอีกฝั่งนึงก็จะรู้สึกประหม่ามาก เพราะว่าถ้าเกิดเปิดเผยความรู้สึกในใจออกมาว่าชอบคุณแบบชู้สาวนะ ไม่ได้ชอบแบบเพื่อนพี่น้องนะ คุณก็อาจจะ มีอคติ คนคนนี้ก็กลัวว่าจะจะเสียแม้กระทั่งสถานะของความเป็นเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักกับคุณไป ฉะนั้นก็ต้องค่อนข้างสงวนท่าที คือไม่ว่าจะคนใหม่คนเก่าก็เครียด แสดงว่าคุณค่อนข้างเป็นคนวางตัว รัดกุม วางตัวมิดชิดนะคะ วางตัวรอบคอบ ใช้คำว่าอะไรดี วางตัวดีอะ แบบไม่ทำให้อีกฝ่ายมีความรู้สึกว่าจะมีหวังได้เลย แสดงว่าคุณน่าจะไม่คิดเรื่องพวกนี้หรือเปล่า หรือมันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณไม่อยากมีใครอะ แล้วดันมีคนเข้ามา มันก็มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึก ไม่อยากจะเปิดรับนะ ต่อให้จะรู้ว่าอีกฝ่ายก็ไม่ได้มีตำหนิ หรือว่าต่อให้มีตำหนิแต่คุณก็รับได้เงี้ย แต่ด้วยความที่คุณไม่พร้อมจะมีใครไงคะ มันก็เลยทำให้คุณไม่อยากที่จะ สานสัมพันธ์ หรือว่าทำให้อีกฝ่ายมีความรู้สึกว่าน่าจะมีความหวังอะ อย่างน้อยก็ไม่ใช่เป็นการให้ความหวังใคร พลังงานนะคะ เหนื่อย ไม่ใช่คุณที่เหนื่อยนะ แต่เป็นคนคนนี้ รู้สึกเหนื่อย คือคนคนนี้แอบคิดนะว่าคุณมีคนคุยอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าคุณมีใครในใจไหม เพราะว่าคุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ แบบลึกลับซับซ้อนน่ะ มันอาจจะเป็นการใช้ชีวิตของคุณ มันอาจจะเป็น คำพูดของคุณก็ได้ มันทำให้คนคนนี้ คือไอ้ครั้นที่จะถามคุณแบบตรงๆก็เกรงใจ กลัวจะเสียมารยาทพลังงานนะคะ ก็เลยทำให้ตัวเองต้องคิดไปเอง แล้วตัวเองก็ดันเป็นคนที่คิดไปเองในเชิงลบ มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ พลังงานนะ โอ้ไพ่คู่ขึ้นอะ คนคนนี้มองว่าคุณเป็นคู่จริงๆนะเนี่ย เอาจริง ไพ่ไม่โกหกนะคะ เหมือนเจอแล้วอ่ะ เจอคู่อ่ะ ไพ่คู่ขึ้น โอ้โห เป็นไพ่คู่ที่แบบว่าคนรักเก่าเลยค่ะ ไพ่ขึ้นมาถึงสองใบละทุกคน คนรักเก่าอยากกลับมาง้อคุณนะเนี่ย อยากกลับมาง้อ อยากเข้าหา อยากกลับมา พลังงาน ผูกพันน่ะ คือปิ๊งคุณตั้งแต่แรกเห็น เป็นไปได้ว่าคนคนนี้แอบคิดว่าคุณเป็นคู่ที่ตามกันมาจากอดีตชาติ แอบคิดในมุมตัวเองนะ คือเรื่องแบบนี้ไปพูดให้คนอื่นฟังเขาก็หาว่าไม่ปกติอะค่ะ ถ้าไปพูดให้คนที่เขาไม่มีเซนส์ที่เขาไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้ก็หาว่าเพี้ยนอะฉะนั้นคนคนนี้ก็จะเก็บไว้ลึกๆ แต่แอบคิดว่าฉันไม่ได้คิดไปเอง มันมีเคมีมันมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้คนคนนี้ค่อนข้างเชื่อว่าคุณเป็นคู่ แอบคิดนะว่าคุณเป็นคู่ แล้วไพ่ก็ขึ้นด้วย เป็นคู่ที่ เหมือนชาตินี้จะได้ครองคู่กัน คนคนนี้แอบคิดในมุมนั้นนะคะ เชื่อสนิทใจเลยนะว่าคุณเป็นคู่ ไพ่ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ รู้สึกถูกชะตาผูกพันกับคุณมากๆ ก็ต้องยอมรับเลยว่า ตอนนี้เลยนะคะ ทั้งผูกพัน ทั้งคิดถึงคุณ ทั้งอยากเจอหน้าคุณ มัน มันเป็นพลังงานของคนที่พยายามที่จะข่มเลยนะ ข่มอารมณ์ที่มีกับคุณอะแต่ว่า มันทำได้แค่นี้อะมัน มันไม่สามารถที่จะกดความรู้สึกนั้นเอาไว้แบบ แบบ แบบ เขาเรียกว่าอะไรดี คือต้องพูดอะ อย่างน้อยก็พูดให้ ให้คุณได้รู้ความรู้สึกในใจที่มีกับคุณ ส่วน ปฏิกิริยาของคุณจะเป็นอย่างไรก็ ก็อยู่ที่คุณ เพราะว่า มันไม่มีใคร บังคับคุณได้ คือถามว่าคนคนนี้อยากให้คุณโอเคไหม ใช่ ลึกๆก็คืออยากให้คุณ ไม่ปฏิเสธการขอเป็นแฟนอะแต่ว่าก็แอบคิดในใจลึกๆเหมือนกันว่าด้วยความที่คุณดูเป็นคนลึกลับนะ ดูเป็นคนที่แบบว่า คือคุณเหมือนตั้งใจทำให้คนรอบข้างรวมถึงคนคนนี้ เข้าใจว่าคุณเป็นคนลึกลับอะ เพื่อให้คนอื่นเข้าถึงยากใช่ไหม ซึ่งก็ไม่ผิดนะคะ หรือบางทีคุณก็ไม่ได้พยายามอะไรมันเป็นตัวคุณอะ มันเป็นตัวฉันอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนจะตีความเลย พลังงาน ซึ่งคนคนนี้ก็ ก็ค่อนข้างเกรงใจคุณนะ มันเป็นพลังงานของคนที่เก็บความรู้สึกนี้อะหลังจากที่ได้เจอหน้าคุณเอาไว้นานแล้ว หรือเป็นคนที่แอบชอบคุณตั้งแต่สมัยเรียนก็ได้นะไพ่ Six of Water เนี่ย Six of Water นะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องรักกันตั้งแต่อดีตชาตินะ อดีตชาติไม่มีใครจำได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แอบปิ๊งคุณตั้งแต่สมัยเรียนอะเป็นเพื่อนในห้องอย่างเงี้ยแต่ชอบคุณคุณก็รู้อะแต่คุณไม่ได้คิดอะไรไง มันเหมือนพลังงานของคนที่ชอบคุณฝ่ายเดียว แต่พอวันเวลาผ่านมา คุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณ คนคนนี้ก็ใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วสุดท้ายมันโคจรมาเจอกัน มันมาบรรจบกันในจุดตัดจุดหนึ่งของชีวิต แล้วตอนนี้คุณก็ไม่มีใคร คนคนนี้ก็ไม่มีใครอย่างเงี้ย มันก็มีสิทธิ์ที่คนคนนี้จะคิดได้ว่า เอ๊ะ หรือเราเป็นคู่กัน เพราะว่าเหมือนกับคนคนนี้มั่นใจว่าถ้าคุณโอเคนะ ไม่มีใครละ จะหยุดพลังงานของความเป็นผู้หญิงผู้ชายหลั่นล้าที่เป็นเดอะฟูลทิ้งเลย จะมีแค่คุณคนเดียว จะทำหน้าที่ของแฟนที่ดีกับคุณเท่านั้น แอบคิดอย่างนี้กับคุณนะ พลังงานนะคะ ซึ่งถามว่าผิดไหม ถ้า รักแบบมีสติ รักแบบไม่ได้คลั่งไคล้ รักแบบไม่ได้เป็นพวกซาแซง เป็นพวกล้ำเส้นเกินเหตุ เหมือนพวกที่คลั่งดารา คลั่งอะไรพวกนี้เกิน เกินเบอร์ล้ำเส้นนะคะ มองว่าคุณก็คงไม่ ใช้คำพูดที่มันทำร้ายอีกฝั่งหนึ่งหรอก แต่ถ้าตอนนี้คุณไม่อยากมีแฟนอะนั่นแหละ มันเป็นอะไรที่ยากมาก ซึ่งใจคุณอะมันไม่มีใครอ่านได้ ต่อให้คนคนนี้จะเป็นเพื่อนคุณ เป็นอดีตเพื่อนคุณมาก่อน แต่เรื่องราวมันผ่านมาตั้งเท่าไหร่แล้วอะ วันเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนะคะ ใจคนยากแท้อย่างถึงนะ และด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงยากด้วย ฉะนั้นเชื่อเถอะ อย่าว่าแต่เพื่อนเลย แม้กระทั่งคนรอบตัวคุณอะบางครั้งก็ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอะ ต่อให้ถามคุณก็ไม่พูดหรอก ถ้าคุณไม่อยากพูด คุณเท่านั้นที่รู้ว่าคุณคิดอะไร รู้สึกเช่นไร ซึ่งสิ่งเดียวที่ทำให้คนคนนี้รู้สึกวิตกก็คือใจคุณ คนคนนี้กลัวมากนะว่าคุณจะปฏิเสธ คนคนนี้กลัวมากว่าคุณจะให้แค่เพื่อนเท่านั้น เราเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้น ฉะนั้นความฝันที่คิดว่าคุณเป็นคู่ มันก็พังทันที ก็จะเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้น คือบางครั้งก็ต้องยอมรับนะคะ ว่ามันได้แค่นั้น พลังงานนะ แต่คนคนนี้ก็ยังเชื่ออยู่ ก็อย่างน้อยก็ให้คุณรู้นะ ว่ามีคนที่ค่อนข้างที่จะ อยากจีบคุณอะอยากได้คุณเป็นแฟนอะค่อนข้างที่จะหลงไหลได้ปลื้มในตัวคุณ โอ้โห แต่งงานเลยค่ะ ไม่ได้แค่จีบเล่นๆนะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ โอ้โห จริงจังนะเนี่ย คนคนเนี้ย เหมือนจะเข้าทางผู้ใหญ่ของคุณที่เป็นผู้หญิงเลยนะ พี่สาวคุณ ป้าคุณ แม่คุณ พี่ป้าน้าอาของคุณ รอเวลาค่ะ พลังงาน ฉลาดนะเนี่ย ก็ หน้าที่การงานประสบความสำเร็จแล้วไง เรื่องเดียวที่ยังไม่ work ก็คือเรื่องพิชิตหัวใจคุณ ตอนนี้นะคะ มีคนอยากเจอหน้าคุณมาก มีคนผูกพันกับคุณมาก มีคนคิดจริงจังกับคุณมาก จริงจังขั้นไหน คนคนนี้แอบเชื่อแอบคิดว่าคุณเป็นคู่ คุณเป็นคู่ที่ หากันมานานตามกันจนเจอ พลังงานอาจจะเป็นคนที่ชอบคุณมานาน อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณได้ คนคนนี้ไม่ได้แค่ชอบคุณนะ แต่จะจริงจังกับคุณถึงขั้นที่จะขอคุณแต่งงาน พลังงานนะคะ มันมีบางอย่างอ่ะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำคนนี้อดคิดไม่ได้ว่าคุณเป็นคู่ หลังจากที่ทั้งคุณแล้วก็คนคนนี้ต่างคนก็ต่างไปไปใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเองอ่ะ แล้วมันเหมือนกับว่าในจุดหนึ่งอ่ะ มันโคจรมาเจอกัน ก็ยิ่งทำให้คนคนนี้ยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่เลยว่าคุณเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ ก็อย่างน้อยก็ให้คุณได้รู้สึกดีนะ ว่าตอนนี้มีคนแบบอยากจะมาจีบคุณแบบจริงจังมาก คนคนนี้เป็นใคร เป็นคนวันอาทิตย์ เป็นคนวันอาทิตย์ จันทร์ วันศุกร์ เอ่อ กรกฎ เมษ พลังงานนะคะ กรกฎ เมษ มีน อ่ะ ไพ่ขึ้นสามวันแล้วก็สามราศี รอเวลา เหมือนกับคิดแผนสำรองเหมือนกันนะว่า ถ้าเกิดว่าพูดกับคุณตรงๆแล้วไม่ได้ผล ก็จะเข้าหาทางผู้ใหญ่ของคุณที่เป็นผู้หญิงด้วย พลังงานนะคะ อาจจะแบบ คิดว่าจะให้ผู้ใหญ่ช่วยพูดก็ได้มั้ง หรืออาจจะให้ผู้ใหญ่มาขอคุณเลยอะ ไม่สนด้วยว่าคุณจะปฏิเสธหรือเปล่า คือ คือถ้าจะทำขั้นนั้น คนคนนี้ต้องมั่นใจว่าคุณต้องตอบรับ ฉะนั้นต้องดูท่าทีคุณก่อน แต่มั่นใจได้เลยว่าเข้าหาคุณทางผู้ใหญ่ฝ่ายคุณที่เป็นผู้หญิงแน่นอน เพื่อนคุณก็ได้นะ เพื่อนที่คุณสนิทมากๆอ่ะ ฉะนั้นคนคนนี้จะค่อนข้างเป็นคนที่มีความพยายามมากนะคะ ไพ่ขึ้น Seven of Fire เนี่ย คือเหมือนคิดแผนสองแผนสามไว้กับคุณเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดโดนคุณปฏิเสธเนี่ย ก็ไม่ถอดใจหายไปจากคุณนะ ก็ยังจะไม่เป็นไร ให้เวลาคุณ แล้วคุณก็ต้องให้เวลาคนคนนี้พิสูจน์ตัวเองให้คุณได้เห็นด้วย คือไม่เร่งรัดคุณอะ feel เอาน้ำเย็นเข้าลูบคุณนะคะ ค่อยๆตะล่อมคุณอะคิดว่า เอ่อ ทักษะการจีบของตัวเองที่ตัวเองมีและคิดไว้อะมันจะสามารถพิชิตใจคุณได้ คนคนนี้คิดค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองนะ การที่มีพลังงาน Emperor เนี่ย คือด้วยความที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยแหละ มันเลยทำให้คนคนนี้มีความคิดว่าเราทำได้ คืองานก็ส่วนงานนะ แต่ความรักจะเอาเรื่องงานมาเป็นบรรทัดฐานเดียวกันมันใช้ไม่ได้นะคะ มันคนละ มันคนละเรื่องกันอะรักมันต้องใช้ใจ รักมันต้องเป็นความรู้สึกที่คนสองคนคิดเหมือนกัน สื่อถึงกันใจตรงกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัย ผ่อนหนักผ่อนเบา คนหนึ่งร้อนคนหนึ่งเย็น มันต้องเป็นแบบหยินหยางมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ แต่งานเนี่ยมันต้องมุ่งมั่นพยายามมีความอดทน แก้ปัญหาได้ ฉลาดรอบคอบมีสติปัญญา มีความมุมานะ มันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ ความมุมานะอาจจะใช้ได้กับกับเรื่องของการพยายามพิชิตใจคุณ แต่ก็เชื่อนะคะ อย่างน้อยก็คือมันต้องอยู่ที่คุณอะ keyword เดียวคืออยู่ที่คุณ แต่คนคนนี้แอบคิดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าคุณเป็นคู่ แล้วก็มั่นใจมากว่าคุณจะไม่ปฏิเสธ ก็มันอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้คนคนนี้แอบมั่นใจในมุมของตัวเองอะนะคะ ว่าคุณน่าจะไม่ปฏิเสธ ฉะนั้นก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ อย่างน้อยก็ให้คุณได้รู้นะว่าตอนนี้คุณไปเข้าตาใครบางคนที่อยากจะเข้ามาพิชิตใจคุณ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า keyword เดียว keyword สำคัญ คุณเท่านั้นที่จะเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรดี คุณเท่านั้นที่จะเป็นคนไขคำตอบในเรื่องนี้ได้ บุญรักษานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ